สินค้าเขามีอยู่สามตัว สามตัวคือ อายุยืนจำไว้นะอายุยืนย้อนวัยแล้วก็เบาหวานนะครับหลินจือตัวนี้มันดีกว่าที่อื่นยังไงหลินจือในตลาดนะมันดีอยู่แล้วนะผมบอกไว้ก่อน แต่หลินจือบัสเตเนี่ยของช่วงตีมันดีกว่ามันดีกว่าจริงรูปนี้นะฮะ ใครรู้บ้างครับว่าหลินจือในตลาดบ้านเราเนี่ยผลิตมาจากส่วนไหนฮะ ที่บ้านเราที่มีอยู่ที่ยังไม่มีฉวงตี้เข้ามาใครรู้บ้าง
หนึ่งสองหรือสามครับสาม
สามฮะสามมันก็มาสกัดเป็น oil อ่ะผมเห็นแต่ส่วนใหญ่จะเป็นตัวกลางครับเป็น body มันเพราะ body มันมีไตรเทอร์ปีนอยด์เยอะมากยิ่งเยอะมันยิ่งป้องกันอะไรเนาะไอ้เนื้องอก เนื้องอกได้ดี นะครับ แต่แต่ฉวงตี้นะครับเขาสกัดจากตรงไหนรู้ไหมสกัดหนึ่งกับสามครับ หนึ่งกับสามนะครับไม่ใช่ให้หวยนะครับหนึ่งกับสาม ไมซีเลียมใครรู้บ้างคืออะไรไมซีเลียม ใครตอบได้บ้าง เห็ดนะครับเวลาเห็ดมันจะงอกมันจะมีเส้นใย เส้นใยเขาเรียกว่าไฮฟ้า เมื่อไฮฟ้ามารวมตัวกันมากๆเรียกว่าไมซีเลียมอ่าไมซีเลียมเนี่ยทำไมเขาสกัดจากตรงนั้นแล้วมันยากมากเลยเพราะว่าการในห้องทดลองเขาอ่ะมันต้อง control อุณหภูมิทั้งหมดเป็นระบบปิด
แล้วมาดังขึ้นตอน
ระบบปิดเข้าใจไหมเขาไม่ได้โดนอะไรเลยครับเป็นระบบปิดในห้องแล้วเขาก็เพาะเอนไซม์มาเพาะเชื้อทุกเขาเรียกทุกอนุภาคของ active ingredient นะครับผมมัน control คุณภาพละเอียดมากเลยนะครับ ต้องไปคือต้องไปดูผมไปดูมาแล้ว แล้วเสร็จที่สำคัญเขายังเอาตัวสปอร์นะครับ มาสกัดอีกแต่เชื่อไหมว่าในเห็ดกล่องนี้นะครับในซองเนี่ยมันไม่ใช่มีหลินจือตัวเดียวนะครับมันมีเห็ดอีกแปดชนิดรวมตัวกันในซองนะเป็นเห็ดเก้าชนิดนะครับอาจจำนะเห็ดเก้าชนิดในในหลินจือตัวนี้ไม่ได้มีเห็ดอันเดียวทำไมมันมีถึงเก้าชนิดอะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ คิดตามนะครับร่างกายมนุษย์นะครับทุกคนเนี่ย มี ดี เอ็น เอ นะเหมือนกันเก้าสิบแปดอีก สองเปอร์เซ็นต์ ไม่เหมือน ตอนนี้ไอเห็ดอีกแปดเนี่ยมันอาจจะไปถูกโฉลกกับใครก็ได้บางคนกินสินค้าตัวนี้เอ้ยมันอับดุลจังเลยกินแล้วได้ผลบางคนกินเอ้ยไม่ได้ผลถูกไหมเขาบอกว่าในวงการยานะครับจำไปเลยก็ได้ ถ้าในร้อยคนนะครับกินแล้วได้ผลแปดสิบห้าคนนะครับสินค้าตัวนั้น breakthrough นะครับ breakthrough แต่ตัวนี้เนี่ยผมกินแล้วผมรู้สึกว่าตัวผมนะมันโอเค ถ้าไม่โอเคเนี่ยผมไม่มายืนพูดวันนี้นะครับผมบอกก่อนถ้าอะไรที่ไม่โอเคผมไม่มายืนพูดนะครับเพราะเสียเวลานะครับในการเเดินทางทำมาหากินอะไรพวกนี้เราเข้าใจวันนี้ที่เรามาบอกนะครับในห้องเนี่ย คือเมื่อเราเจอบริษัทที่จริงสินค้าที่ดีนะครับ เราก็อยากทำเราอยากมีสุขภาพที่ดีอายุยืนยาวทุกคนนะครับทุกวันนี้เงินก็มีแต่สุขภาพสิครับอายุหกสิบเอ็ดละตื่นเช้าขึ้นมา ปวดปวดข้อ ฉี่กลางดึกก็มีทุกอย่างเลยครับแล้ว เอ้ยโสมใครเคยทำโสมมั่ง น่าจะเคยทำโสมในห้องนี้ถูกไหมโสมเนี่ยมันเป็นยาร้อนนะครับเมื่อคนทานเข้าไปมันจะร้อนใน แต่หลินจือมันเป็นเขาเรียกหลินจือแสนรู้นะครับหลินจือแสนรู้คือถ้าคุณ ถ้าคุณร้อนหลินจือเขาทำให้คุณเย็น ใช่ไหมไอ้มันเป็นกายไหมทุกคนรู้หมดเพราะว่าหลินจือในตลาดบ้านเรามันมาหมดแล้ว แต่หลินจือที่มันไฮเทคโนโลยีเนี่ยมันอยู่ที่ SHUANGDI ที่เดียวเนื่องจากอะไรเขาให้นักกีฬาโอลิมปิกประเทศจีนทานอ่ะคุณดูนักกีฬาโอลิมปิกค่าตัวเขากี่ล้าน หลายหลายพันล้านเลยนะครับไม่หลายล้านเขามีค่าตัวโฆษณาอีกถ้าเขาเทเข้าไปกินเข้าไปฮะแล้วทำให้สุขภาพเขาไม่โอเคคุณว่าท่านประธานสีเจิ้นผิงจะพาไปติดคุกไหม พา พาไปติดคุกกี่วัน สามวันต่อไปก็คือ
ประหารชีวิต
ถูกต้อง เห็นไหม นั่นคือนักกีฬาโอลิมปิกเขาถูกไหมงั้นผมจะบอกว่าบริษัทเนี้ย ที่ผมไปดูเนี่ย รู้ไหมว่านักวิทยาศาสตร์ ยี่สิบแปดคนที่ได้รางวัลโนเบลไปเหยียบที่นั่นแล้วอะ แล้วผมก็ถือว่าโชคดีได้ไปเหยียบรอยรอยเท้าเขามีเขามีสแตมป์มือไว้หมดเลยอะ แล้วบนบอร์ดเขาทั้งหมดนะฮะ ใบ cert เนี่ยผมเห็นที่อื่นอาจจะมีใบสองใบก็ตื่นเต้นละที่นั่นมีสองร้อยกับใบอะฮะ แล้วเราไม่ตื่นเต้นหรอกเราก็ตื่นเต้นเลยกลับมาเลยนอนไม่ได้อวัยวะทั้งหมดไม่ต้องพูดถึงว่าเหลนจือมันทำได้ละ หัวใจม้ามตับปอดไต รวมด้วยระบบหลอดเลือดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวใครไปทานนะครับมันจะรู้สึกหน้ามันตึงๆ circulate ของเลือดมันดีมากนะครับ มันก็เหมือนกับทุกบริษัทแหละแต่ว่าอันเนี้ยมันออกฤทธิ์ที่ที่ที่ดีกว่านะครับใช้อย่างไรอาหารเนี่ย คนใช้มีสามประเภทคนทั่วไปที่ร่างกายไม่ค่อยเป็นอะไร เช้าหนึ่งเย็นหนึ่งน้ำได้ทุกประเภทเลยนะครับกินกับกาแฟก็ดีนะครับแล้วก็กินตอนท้องว่างเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งแต่ถ้าคนที่เป็นโรคนะครับ เป็นโรคทั่วไปนิดหน่อยอย่างไอเมื่อกี้ภูมิแพ้ เช้าสองเย็นสองเหมือนเดิมแต่ถ้าคนเป็นมะเร็งนะครับเขาให้สี่สี่เนี่ยครับ ประมาณนี้ตัวต่อไปซีบัคทอนใครไม่รู้จักบ้างยกมือขึ้นครับ ผมไม่รู้จักเลยฮะ โอ้ มันเป็นพืชของมองโกเลียมั้งฮะมันเป็นพืชที่แบบโอ้โหมันมีคุณค่าทางอาหารเยอะมากเยอะจริงๆนะฮะเยอะจริงๆแล้วในนั้นนะมันจะมีสารตัวหนึ่งอ่ะแต่เราไม่สามารถ ออกออกไม่ได้เราอยู่ในห้องนี้อย่างเดียวนะจะไปบอกใครนะสารตัวนั้นเรียกว่า pqq pqq มันคล้ายโคเอนไซม์นะครับ pqq มันดียังไงเนาะ ลองถ้าใครกินยากลุ่มกลุ่ม statin นะยาลดไขมันนะที่พวกเราจะโดนทานกันหมดเนี่ยหมอจะจ่ายมา statin กลุ่ม statin กินแล้วเนี่ยหมอบางคนบอกว่าต้องกินคู่กับโคเอนไซม์ คิว เท็น แต่ตัวเนี้ยมันเป็นพ่อของโค คิว เท็น ใครที่มีไม่มีแรงแรงน้อยนะครับกินเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้มีพลังเพราะอะไรฮะเพราะกลไกการออกฤทธิ์ของมันเนี่ยฮะมันออกฤทธิ์ยังไงรู้ไหมฮะ ออกฤทธิ์ที่ไมโตคอนเดรีย ระดับเซลล์ไมโตคอนเดรียจำชื่อนี้ไว้ดีๆนะ มันออกฤทธิ์ทำให้มัน active ขึ้น แล้วยังไปเพิ่มจำนวนเซลล์ไมโตคอนเดรียอีก มัน miracle มากนะครับ ตัวเนี้ย ผมทานไปนะครับกับพี่คมเนี่ย ทานไปนอนทานเสร็จนอนหลับฝันดีนะครับหนึ่งชั่วโมงนึกว่านอนไปสี่ชั่วโมง มันเหลือเชื่อจริงสสินค้าตัว sea buckthorn เนี่ยครับ สินค้าตัวเนี้ยมันมีสารประกอบอีกเยอะแยะไปหมดเนี่ยแล้วตัวนี้จริงๆมันเป็นตัวที่ที่ย้อนวัยนะครับ ตัวนี้ย้อนวัยเพราะอะไร เพราะมันลด ไขมันลดทุกอย่าง ลดอนุมูลอิสระ ไปไปไปทำให้ทุกอย่างมันดีหมดนะฮะ การกิน sea buckthorn เมื่อกี้เขาให้กิน เช้าหนึ่งเย็นหนึ่งท้องว่างนะครับ เช้าหนึ่งเย็นหนึ่งท้องว่าง นะครับ น้ำอะไรก็ได้ห้ามน้ำร้อนเพราะมีวิตามินซีสูงไงเห็นไหมเราเริ่มมีความรู้แล้ว ตัวเนี้ยเป็น เปปไทด์ของขี้มามาลักขี้นกครับ ตัวเนี้ยคือมันช่วยลดน้ำตาล เรารู้อยู่แล้วแหละแต่การลดน้ำตาลของเขาเนี่ยเขาใช้ high technology ในการทำนั่นแหละ แต่ตัวเนี้ยผมยังไม่มีประสบการณ์ในการทานนะต้องบอกก่อน แต่ว่าผมคิดว่าถ้า ถ้าเราเป็นเจ้าของโรงงานนะฮะ เราผลิตสินค้ามาหนึ่งตัวเนี่ย แล้วมันไม่โอเค มันไม่ตอบโจทย์ คนที่เจ๊งคือใครฮะ เจ้าของโรงงานถูกไหมฮะ ถ้าเรากินแล้วไม่เห็นผลคนที่เจ๊งก็คือเจ้าของโรงงานเห็นว่าเขาโรงงานเขาเนี่ยหมื่นล้าน จะจะทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยการทำธุรกิจกับเขาเนี่ยทั้งที่ผมเนี่ยไปดูโรงงานไปทำทุกอย่างตามรอยเขาทั้งหมดเนี่ยแล้วผมรู้สึกว่า เออ เฮ้ยสินค้ามันโอเคนะ แต่ประสบการณ์การใช้นะผมใช้แค่ สิบ มีนาจนถึงเมื่อเมื่อคืนเนี่ยครับ วันที่เท่าไหร่นะ วันที่ห้า เสาร์ห้าเนี่ย ผมก็รู้สึกว่ามันโอเคสำหรับผม